สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2565 ข้อที่ 17 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for TU ครับ โจทย์กำหนดให้ A และ B เป็นรากของสมการนี้ครับ โดยที่เป็นตัวเศษส่วนพหุนามนี้นะครับ โดยที่a น้อยกว่า b โจทย์ถามว่าค่าของ 2a บวก b ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ มาพิจารณาตัวสมการนี้ด้วยกันนะครับ ทีนี้ จะเห็นว่าแต่ละสมการเนี่ยครับที่มันเป็นเศษส่วนตรงเนี้ยมันจะมีจุดร่วมที่เหมือนกันก็คือเป็น x กำลัง2ลบ 15x เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เลยสมมติให้ตัว x กำลัง2ลบ 15x ครับเป็นตัวสมการตัวหนึ่งนะครับ ผมสมมติให้เป็นตัวแปร y แล้วกันนะครับ จึงแปลงตัวสมการใหม่ได้ดังนี้ครับ ทีนี้จะเห็นว่า เวลาที่อะไรก็ตามที่เป็นอยู่ในตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาด ถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์แสดงว่าไม่นิยามนะครับ ดังนั้นก็คือจะเป็นจุดสังเกตหนึ่งก็คือตัว y เนี่ยห้ามเท่ากับ 19 ห้ามเท่ากับ 39 และห้ามเท่ากับ 49 นะครับ หรือก็คือ x กำลัง2ลบ 15x จะมีค่าไม่ควรมีค่าเท่ากับ 19 39 49 เลยนะครับ ดังนั้นก็คือได้เงื่อนไขแน่ๆว่าตรงเนี้ย ตัว y ไม่เท่ากับ 19 39 และ 49 นะครับ ต่อมาครับ จะเห็นว่ามันมีตัวแปรบวก อยู่ทั้งหมด 2 พจน์นะครับ ส่วนตัวแปรลบเนี่ยมีพจน์เดียวนะ แต่เป็นพจน์เดียวที่มันมีอยู่ 2 ตัวที่มันคูณกันอยู่นะครับ ดังนั้นผมจะจับคู่ บวกกับลบมาอยู่ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจับคู่บวกตัวนึงกับลบตัวนึงเนี่ย ตัวเศษเนี่ยเวลาจับคู่เพื่อทำคลอนอเนี่ยครับ มันจะตัดตัวแปร y ออกไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องคูณคลอนอทั้งหมด y ลบ19คูณ y ลบ39คูณ y ลบ49 ตลอดทั้งสมการนะครับ มันจะทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นเวลาในการคิดเลขนะครับ ก็ผมจะจัดตัว1ส่วน y ลบ19กับลบ1ส่วน y ลบ19 49 1ตัวมาไว้ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นพจน์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพจน์หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ0ครับ ทีนี้ครับ ผมจับครอนอของแต่ละคู่นี้นะครับ ครอนอของคู่นี้ก็คือเป็น y ลบ19คูณ y ลบ49 นั่นเอง ดังนั้นพจน์ข้างหน้าตรงนี้ครับ ผมก็จะคูณ y ลบ49 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพื่อให้เป็นครอนอของ y ลบ19คูณ y ลบ49 นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น y ลบ49 ครับ ลบ ตัวพจน์หลังเนี่ยผมก็จะคูณ y ลบ19 ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เพื่อให้ครอนอเหมือนกันนะครับ จะกลายเป็น y ลบ19 นะครับ ทั้งหมดหารด้วยครอนอเลยก็คือเป็น y ลบ19คูณ y ลบ49 นั่นเอง พจน์หลังทำเหมือนกันครับครนของพจน์หลังเนี่ยก็คือจะเป็น y ลบ19 y ลบ39คูณ y ลบ49นะครับดังนั้นพจน์นี้ผมก็จะคูณ y ลบ49ทั้งบนทั้งล่างเนาะ จึงกลายเป็น y ลบ49นะครับในส่วน ในตัวส่วนของเศษนะครับตัวเศษเนาะ ส่วนพจน์นี้นะครับผมจะคูณ y ลบ39ทั้งบนทั้งล่างเพื่อให้ครนเป็น y ลบ39คูณ y ลบ49นะครับ พจน์ด้านหลังก็จะกลายเป็นลบ y ลบ39นั่นเองส่วนตัวส่วนก็คือ y ลบ39คูณ y ลบ49นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ0ครับ พจน์บนนะครับ พจน์บน สามารถจัดรูปต่อนิดนึงก็จะกลายเป็น ผมขอเขียนทดเป็นเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็น y ลบ49กระจายติดลบเข้าไปนะครับจะกลายเป็นลบ y กับลบคูณกับลบ19กลายเป็นบวก19นะครับจึงกลายเป็นลบ y บวก19ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ y ตัดกันไปนะครับ19ลบ49กลายเป็นลบ30นะครับ ดังนั้น ส่วนของในตัวเศษของพจน์ด้านหน้าก็จะกลายเป็นลบ30นั่นเอง แล้วก็หารด้วย y ลบ19คูณ y ลบ49นะครับ บวกกับ พจน์นี้ด้านหลังนะครับจะกลายเป็น y ลบ49ครับ กระจายติดลบเข้าไปตรงนี้เช่นกันครับเป็นลบ y เนาะ กับบวก39นะครับ ดังนั้นตรงนี้ y ก็จะตัดกันไปนะครับก็จะเหลือ39ลบกับ49นะครับกลายเป็นลบ10นะครับ หารด้วย ตัวส่วนเหมือนเดิมเลย มีค่าเท่ากับ0ครับ ทีนี้ด้วยความที่มันมีส่วนที่เป็นตัวร่วมกันอยู่เนาะก็คือ ทุกตัวนี่มี y ลบ49เหมือนกันเลยทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ มันมีลบ10เป็นตัวร่วมนะครับผมก็เลยจะคูณเพื่อให้จัดรูปได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เนื่องด้วยจากที่ว่าตัว y ลบ49เนี่ย ด้วยความที่ y เนี่ยไม่มีทางเท่ากับ49ดังนั้น y ลบ49ไม่มีทางเป็น0จึงสามารถคูณทั้งสองข้างได้นะครับดังนั้นผมก็จะคูณด้วย y ลบ49หารด้วยลบ10ทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ พจน์ซ้ายสุดครับคูณกับ y ลบ49หารด้วยลบ10นะครับ ตัว y ลบ49ตัดกันไปได้ครับตรงนี้ ส่วนลบ10ตัดกับลบ30กลายเป็นบวก3นะครับ พจน์ซ้ายสุดจึงเป็น3ครับ หารด้วย y ลบ19นั่นเอง พจน์ขวาสุดจึงเป็น อันนี้คูณกับ y ลบ49อันนี้เป็นลบ10นะครับ พจน์ขวาสุดก็คูณเช่นกัน ตัว y ลบ49ตรงนี้ตัดไปได้ครับ ตัวลบ10ตัดกับลบ10เป็นบวก1นะครับ ตัวนี้0คูณกับอะไรก็ได้0นะครับโดยที่ตัว y ลบ49เนี่ย ด้วยความที่บอกเมื่อกี้ว่าไม่เป็น0เนาะดังนั้นก็คูณได้ธรรมดาเลยนะครับพอนี้พจน์หลังสุดก็จะเป็น0เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะกลายเป็น1หารด้วย y ลบ39ครับ มีค่าเท่ากับ0ครับเหมือนเดิมครับคราวในที่นี้ก็จะกลายเป็น y ลบ19คูณ y ลบ39นะครับ ผมก็เลยจะคูณ y ลบ19กับ y ลบ39ตลอดทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ ความจริงแล้วเมื่อกี้เราจะคูณตลอดทั้งสองข้างตั้งแต่เมื่อกี้เลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมจะ คูณแยกต่างหากเพื่อเห็นภาพมากขึ้นเพื่อจะดูแบบคิดเลขง่ายมากขึ้นนะครับ ผมก็เลยจะคูณ y ลบ19กับ y ลบ39ทั้งสองข้างเลย จึงไปกลายเป็นตรงนี้คูณ y ลบ19กับ y ลบ39นะครับ อันนี้ตัวซ้ายสุดเนาะขวาสุดไอ้พจน์กลางก็จะกลายเป็น y ลบ19คูณ y ลบ39เช่นกันที่คูณเข้าไปนะครับ ตัว y ลบ19ตัดกันไปได้ครับ พจน์หน้าสุดจึงกลายเป็น3คูณ y ลบ39นะครับ ส่วนพจน์ตรงกลาง y ลบ39ตัดออกไปนะครับจึงกลายเป็นบวก y ลบ19นั่นเองครับมีค่าเท่ากับ0ครับ กระจายเข้าไปนะครับกลายเป็น 3y ลบ117นะครับ ขอประหยัดพื้นที่นิดนึง 3y ลบ117บวกรวมกันก็จะกลายเป็น 3y บวก y จะกลายเป็น 4y ครับ ลบ117เจอกับลบ19ครับ ก็จะกลายเป็นลบ136เท่ากับ0ครับหารด้วย4ตลอดทั้งสองข้างของตัวสมการครับจะกลายเป็น y ลบ34เท่ากับ0ดังนั้น แทนค่า y เป็น x กำลัง2ลบ 15x เมื่อกี้ไปนะครับจะกลายเป็น y เป็น x กำลัง2ลบ 15x ลบ34เท่ากับ0ครับ แยกตัวประกอบต่อเลยครับ x กำลัง2ลบ 15x ลบ34แยกตัวประกอบกลายเป็น x ลบ17ครับ กับ x บวก2นะครับ เท่ากับ0เนาะเพราะว่าลบ17คูณบวก2ได้ลบ34นะครับ ลบ 17x บวกกับ 2x กลายเป็นลบ 15x นะครับเพราะฉะนั้น x เท่ากับ 17 กับลบ2นะครับ จากเงื่อนไขที่ว่า a น้อยกว่า b นะครับและต้องการหาค่าของ 2a บวก b เพราะฉะนั้นครับ a ในที่นี้ก็คือจะเป็นลบ2ครับ ส่วน b ในที่นี้ก็จะเป็น 17 นะครับ ดังนั้น 2a บวก b จึงมีค่าเท่ากับ2คูณกับลบ2ครับ บวก 17 จึงมีค่าเท่ากับบวก 13 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ